เอาละไม่ค่อยกล้าเชื่อแล้วเนี่ย เชื่อแล้วเป็นจริงปะเนี่ย
ไม่จริง
กลัว
ไปเวียดนามนะ
อดหมาล่ากินให้ได้ อ่ะต้องลองละ ถ้าไม่สนั่นนะ
ที่ไหนร้านอะไรอย่างแรก
เดี๋ยวให้ยายทุเรียนเอามะนาวขึ้นไปเวียดนามด้วย
ที่ไทยก็อร่อย เขาผ่อนแมงกุ้งบดเวียดนาม กุ้งบดเหรอกุ้งสับปะ
พี่เบฟจบแล้ว
วิทาปากสีเดียวเลยนะเนี่ย
พื้นที่นี้ให้แก่คุณ
ชีวิตนี่ต้องพา
รอฉันรอ
จากนี้ไปหนึ่งเทราไบต์คงไม่พอ
เต็ม ลำบาก
พื้นที่นี้มีให้คุณ
ทำไม
เต็ม
อะไร
ว่าเราเป็นจังหวะ
ได้นะ
เออ อ่า โอเค จบ
จังหวะลงนั่งแล้วเหมือนกัน
นั่งกันเถอะนั่งได้ไหมครับ
ปล่อยตัวน้องชาลอตออกมาได้แล้วคนคนนั้น อย่ากักขังน้องไว้
นี่ปล่อยตัวชาลอตเดี๋ยวนี้
อย่ากักขังน้องไว้แบบนั้นแก๊งคนเสื้อดำทั้งหมด
โอ้ยเห็นแก่ประชาช
เราได้น้องชาลอตเอาไว้แล้ว
น
ใครก็ได้ส่งหน่วยงานเข้าไปช่วยหน่อย
แจ้งตำรวจเดี๋ยวนี้ ชาลอตเป็นอันตรายอยู่ ไปเอาชาลอตออกมาน้องพวกเรา มาแน่มาแน่
เอ้ยเอ้ยได้กิน
โอ้ยโอ้ยมาทางนี้อ่ะ
ได้กินน้อย
เอาเหอะเอาเหอะ
นี่แหละการฝึกความอดทน
<laughs>
โอเค
อ๋อ
เราก็ทนมาเยอะละ
อ่ะ
เราก็ทนมาเยอะละ
พี่ก็เจ็บมาเยอะ ชาลอตเยอะเลยน้องรัก
รักมีนเบบนะ บางผู้บอกมา
ใครบอก เหรอ
ไม่ฝากบอก